คณะอุตสาหกรรมเกษตร ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกษตรและการจัดการ เกียรตินิยมอันดับ1วรฉัตรลอดเพชร เกียรตินิยมอันดับ2สุนันท์ชารัตน์อักษรเจรศรีวิมลการคำพา สาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกษตรและการจัดการจัญญวรรณสัตย์ซื่อจิตตาพงดี ชัยนรงค์ปัญญาณัฐพลกองศักดานีรนุชถึกไทย ดวงใจเชอรำทิพันษาอัศวจินดาธนิฐาเสริมชัยรัตน์ธีรพัฒน์เอี่ยมสะอาดนฤดลเกศสอน ปัทมพรจันทานิยม พจมานสารพินิษพรพิมลใจนวล พันนิพาเตรียมตั้ง พินิดาปิณฐา พิมลรัตน์ฉายสิริเมธ ยศวดีจำปาแก้ว รุจิราสันทัศน์ วรรณิกาดวงมณี วริศลาผู้เล็ก สามารถมิลพงศ์สุกัญญาสืบจากพรหม สุภาวดีศรีพนมวัน สุรีพรนิยมรัตน์ อนุรักษ์สุวรรณการ อรนภาทัพชัย อรุณกรุงพินโปน อาทิตย์ถิ่นทองหลาง สาขาพัฒนาผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเกษตร เกียรตินิยมอันดับ2วันมัลลิกาวงตั้ง สาขาวิชาพัฒนาผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเกษตร ชัชริยาจิตปลื้ม ธีรวัฒน์พวงดอกไม้ ทวินันท์เรืองสงนวพลถาวรสวัสดิ์ ประภัสสรพุกเจริญ ปาริฉัตรตีเพชร รัชดาพรอ่วนพ่วง รัตนประภามั่นคง วชิราพรสุขเจริญ วัชรพลรื่นไวย วิลาวันบัวสำลีสกุล สรินรัตน์ไวยเดชา สิรินันท์เรือนน้อย สุรีฉายศรีนาค เอกสิทธิ์เจริญสิทธิ์